ตับของไปจุด
ลองฉีด ฉีด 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 ฉีดไอ้เขาเรียกอะไร เออ เนี่ยมันจะเป็นปืนแรงดันน้ำนะ มันก็จะฉีดไล่สิ่งสกปรกไปนะครับ
ผมพ่นไฟ
ฉีดที่พื้นสิครับลูกฉีดที่พื้นฉีดฉีดฉีดราบคราบดำๆออกแล้ว ไปไป ครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ วันนี้พี่ Marwin ก็จะมาทำความสะอาดบ้านสวนนะฮะ ก็ให้น้องๆเขาหัดทำความสะอาดนะครับ สามารถทักมาพูดคุยกับพี่ Marwin ได้นะครับ มีใครบ้าง
เพราะว่าช่องหลักของผมโดน อะไรนะครับ
ครับแต่ YouTube นี่ไม่มีปัญหาใช่ไหม
ไม่มีปัญหา
แต่ผู้ชมยังไม่มาก็ไม่เป็นไรหรอกอ่ะ
แอปนั้นครับ คุณผู้ชม
ไป ดีมากอ้าว ติดไป
ทาง tongme มีแต่ปูในทางเนี่ย
ออกกำลังกายไป ประสิทธิภาพก็โอเคนะฮะ ซื้อมาจาก Shopee ทำความสะอาดฮะ
ผมสั่นเลย
มือสั่นเลย มือสั่นมือชาเลยใช่ไหม ไม่มีผู้ชมเลยก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่ามันก็จะเป็นเรื่องธรรมดา เพราะว่ามันเป็นช่วงนี้อาจจะไม่มีใครชม แต่เราก็บันทึกไว้ว่าเราเคยทำอะไรไว้บ้างนะ
โอเค
เป็นประวัตินะครับ เออ ถามต่อ ฮะ เออ มันติดแน่นเลย มีผู้ชมเข้ามาหนึ่งท่านครับผมสวัสดีครับคุณอะไรครับ สามารถทักทายเข้ามาได้นะครับก็พี่ Marwin กำลังทำความสะอาดบ้านสวนอยู่นะฮะ เนื่องจากว่าบ้านสวนเรา เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ฮะ พอเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ก็ บางทีขี้เป็ดขี้ไก่ก็เยอะนะครับ ปู่กับย่าอยู่กันสองคนนะครับ เสาร์อาทิตย์ Marwin ก็จะมาช่วย ทำความสะอาดบ้านสวนของคุณปู่ครับกับคุณย่านะครับสวัสดีท่านผู้ชม5คนตอน Marwin ครับชูมือสด นะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้เป็น ปืนฉีดน้ำแรงดันสูงนะฮะซื้อมาจาก Shopee ครับ ก็ตอนนี้ก็ อะไรกันได้มานำมาใช้ประโยชน์ได้นะครับขอบคุณท่านผู้ชมที่ยังเหลืออีกหนึ่งท่านนะครับ เอาเนี่ยคนขยันไม่ไงมือสั่นเลย
ดูนะครับภาพเดิมตอนนี้
ถ้าคาบบน
เป็น สีขาวเลยนะครับ
ลองเขียนเป็นตัวหนังสือเลยฉีดเป็นตัวหนังสือดิ
ต้องฉีดที่มันแรงๆ
ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมให้ Marwin นะครับช่วยทำความสะอาดบ้านสวนนะฮะบ้านสวนของเรา
ตัว M
นะครับเห็นไหมครับได้ยินเสียงเป็ดเสียงไก่ไหมนะครับ เป็ดไก่กันละงมเลยนะครับ ได้ฝึกครับ ทำความสะอาดบ้าน ด้วยปืนฉีดน้ำแรงดันสูง เห็นไหมฮะ คือฉีดเนี่ยถ้าถามว่าจะสะอาดเท่ากับการ เทน้ำแล้วก็ ขัดหรือเปล่าคำตอบก็คือ ไม่ถึงขนาดนั้นฮะแต่ว่าปืนเนี่ยจะช่วยในการ ฉีด เขาเรียกว่าอะไร
ไม่แรง
คราบสกปรกที่มันติดแน่นนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรา เขาเรียกว่า ใช้แปรงขัดมันก็จะเมื่อยฮะ ปวดเมื่อยนะทีเดียว เราก็ใช้ปืนฉีดเพื่อที่จะเอาคราบสกปรกที่มันติดแน่นออกนะครับ หลังจากนั้นก็คงจะใช้แปรงขัดซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะ คงต้องทำ2ชั้นนะฮะคือทำอย่างใดอย่างหนึ่งก็คงจะไม่สะอาดเท่าไหร่นะครับ
ได้เยอะอยู่
ฮะได้เยอะอยู่นะ
เดี๋ยวย้ายที่กัน
เหนื่อยยัง
ย้ายที่
ย้ายที่ จะย้ายไปไหน
ย้ายไปตรงอีกฝั่งหนึ่ง
อ้าวย้ายก็ย้ายเอาตามมาย้ายระวังปลั๊กไฟ ค่ะมาเดินมาเดินมา เดินมาเดินมา อย่าเพิ่งฉีดที่ลูกระหว่างย้ายระหว่างคนย้ายห้ามฉีด ระหว่างคนย้ายเครื่องนะฮะ
หนูฉีดตรงนี้ก่อน
ฉีดตรงนี้ก่อนอ้าว
ฉีดตรงนี้หนู
ระวังปลั๊กไฟนะครับ อ้าวลองดู นะครับ ฉีดเป็นวงกลมเลยเขียนเป็นตัวหนังสือเลย XO XO
MAR
นี่มือฉีดทำความสะอาดบ้านแล้วนะฮะ ตอนนี้เป็นบ้านสวนนะฮะ มีกระท่อมด้วยนะครับมีกระท่อมสำหรับนั่งพักผ่อนนะฮะ เสาร์อาทิตย์ก็มาบ้านสวนนะผมเขียนเป็นตัวหนังสือเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทย
ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษว่า
MARWIN
แปลว่า
ชื่อเอง
ชื่อ Marwin เหรอ นะครับอ่ะ เอาย้ายไปย้ายไป ทำความสะอาดฮะ เห็นไหมครับคราบดำๆนะฮะ คราบดำๆคุณผู้ชมอยู่5คนตอนนี้อ่ะ คราบดำๆเราก็คงจะฉีดให้มันออกแบบออกได้ไม่หมดนะครับแต่ว่าอาจต้องใช้แปรงขัดอีกรอบหนึ่งนะฮะ นี่ครับ Marwin คนขยันครับ บ้านสวนของเรา ขอบคุณท่านผู้ชมหนึ่งคนที่อยู่กันอย่างเหนียวแน่นนะฮะ ครับ นะครับ ส่วนนี้คือตัวดีฮะเป็ด นะครับเขาเรียกว่าผู้ทำความสกปรกให้บ้านนะฮะ เนี่ยเราเลี้ยงเป็ดไว้นะครับเห็นไหมเป็ดสีขาวครับ ก็ออกไข่กันได้กินกันทีเดียวนะฮะ นี่คือเป็ดนะฮะเป็นตัวที่มาขี้ใส่บ้านนะครับโอ้ไกลๆก็มีฮะ ก็เป็ดเราก็จะมีมากกว่า30ตัวนะฮะเห็นไหมเดินกันนะฮะทั่วบ้านเลยผลก็คือมันก็จะมาขี้ใส่นะครับบริเวณกระเบื้องนะครับก็เลยต้องให้ Marwin มาทำความสะอาดนะครับ เห็นไหมครับ กิจกรรมครับ เป็ดหลงฝูงมาแล้ว เป็ดหลงฝูงฮะเป็ดกาบกาบ เป็ด ไก่ก็มีฮะไก่ก็เยอะเป็ดก็แยะนะครับ ก็เลยมีการขี้นะครับใส่บ้านนะฮะก็เลยต้อง
ไม่ได้คิดว่าจะยาวคลิปมันจะยาวเกินไป
ก็ไม่เป็นไรเราถ่ายทอดสดนะฮะว้าเป็ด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  นะครับ มันเป็นการถ่ายทอดสดทุกบางรายการเขาถ่ายทอดเป็นชั่วโมงนะลูก เราก็อาจจะ บางแห่งก็ถ่ายทอดเป็นชั่วโมง โอเค นี่คือมือปืนของเราครับปืนฉีดน้ำครับยิงจนมือชา ส่วนโน่นคือเป็ดนะฮะเราซูมให้ดูเป็ดนะฮะ นี่นะฮะเป็ด โน่นเดินมาอีกไกลๆครับอีก20ตัวเดินสายมาเลยนะครับ
ค่าน้ำเดือนนี้แพงแน่นอน
ค่าน้ำไม่แพงเท่าไหร่ลูกก็300กว่าบาทนะครับ น้ำนี้มันใช้ไม่เยอะฮะมันเป็นน้ำที่แบบว่า
เอามาใช้แรงดัน
แรงดันแล้วก็มันกระจายเฉยๆ เนี่ยฮะตัวดีครับเป็ด ที่ขี้ใส่บ้านเรา ส่วนนี้คือ Marwin ครับมือฉีดขี้เป็ดฮะ
นี่นะครับ ขอใครคนที่
เอาลอง
กินข้าวอยู่ด้วยนะครับ
ลองฉีดทำล้วงกินน้ำซิได้ไหม ฉีดทำความสะอาดใบไม้ก็ได้นะฮะ
จ้า
ใบไม้ ประสิทธิภาพก็โอเคอยู่
ปกติ พวกเป็ดกับไก่มันจะชอบขี้ใส่บนต้นไม้
ที่มันขี้ใส่ต้นไม้คือไก่ใช่ไหมไก่ตัวผู้มันจะขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ไปปีนอยู่ใช่ไหม พอตี 3ตี 4มันก็จะมาขัน อย่างเงี้ย
ไอ้ควันขึ้น เขาจะคิดว่าเราเผาขยะจากมือได้เหรอ
เป็นไอน้ำ
ไอ้นะ
เป็นไอน้ำนะฮะ เดี๋ยวเห็นไหมเป็นไอน้ำละอองน้ำมาโหแต่เป็นสงกรานต์เนี่ยก็ฉีดละอองน้ำแต่ห้ามฉีดใส่ตาคนมันจะอันตราย
โอ้โหฉีดแค่ใส่ตัวคนก็
อันตรายเลยเขาจะว่าเอาได้
ตายแล้ว
นะฮะ ปืนฉีดน้ำแรงดันสูงฮะ
ผมว่าสาย Wi-Fi น่าจะไม่ขาดนะ
เอาสาย Wi-Fi สายอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ไม่เป็นไรลูกก็อย่าไปฉีดใส่มันสิ ก็ต้องระวัง
ยา
เล่นแล้วครับจากทำความสะอาดบ้านกลายเป็นเล่นแล้วฮะ
โอเคนะครับนี่เรา มันตกลงมาแล้ว
อย่าฉีดใส่ใบไม้ไอ้กระเบื้องนะลูกมันจะหลุด นะทำฉีดทำความสะอาดไล่ขยะออกไปสิลูก
เดี๋ยว เดี๋ยวควันมันลอยเข้าไปด้านบนบ้านเลย
ไม่เป็นไรละอองน้ำเดี๋ยวมันก็นี่แต่หมายถึงว่าฉีดไล่ขยะออกไป ไล่เศษฝุ่นเศษอะไรออกไป ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามกิจกรรมการ เขาเรียก
คุณฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามจะเป็นอะไร
โปรดติดตามช่อง
ดีมากเลยครับเพราะตอนนี้ผู้ติดตามครบ
ของ
400 คนแล้วนะครับไม่รู้จะตกอีกไหม
ก็ไม่เป็นไรครับ มาวินจะคุยกับอะไรท่านผู้ชมสลับกล้องมาพ่อบอกผู้ชมที่ว่าให้ติดตาม
กดติดตามด้วยนะครับจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยโอเคครับขอบคุณครับ
ครับเดี๋ยวเราก็
จะจบไลฟ์เป็นเพียง
เราจะบอกผู้ชมก่อนแล้วเราจะจบไลฟ์เพราะอะไรทำกิจกรรมเสร็จแล้ว
เพราะว่า พอทำกิจกรรมเสร็จแล้วนะคะที่ผมจะทำต่อเดี๋ยวผมจะอัดเป็นคลิปวิดีโอปกติด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณ